นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนหิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทบูชาพระศรีโคตร นะมัตถุวรพุทธัสสะสักยะปุตตัสสะสิริมโต วีสติสตะสหัสสานิติงสะปารมีปูระโตทวัติงสะระคณูเปตาสีตยานุพยัญชนาธราเตสาหังศิรสาปาเทวันทามิปริสุทธเม วัจสามนสาเจวะวันทามิเตตถาคเตสยเนอาสเนฐาเนขมเนจาปิสพัทธายังวรังพุทธรูปัมปิสิริโคตมังสิริทรัง สมาหิเตนะนิพพนัง อิเทวะสุปฏิทิตังอเนกาพินิหารัญจะสันนิอาภาสโมสพรัง สุราทิจะมหาเตชังรัตโตจันทาพระโสภนัง วันทามิศิรสาเอตังปัญญาหรังนะมัสสโต อิเจวะอัตตันตะนะมัสสะเนยยังนะมัสสาโนสิริโคตมังยัง ปัญญาภิสันนังวิปุลังอรัตถังตัสสานุภาเวนะมหันตรายโย เอตัสสะอานุภาเวนะสิเรเตชูอเวระวาวรธรรมเมปวัฏฐามิสัมมาสัมพุทธศาสนี กัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโภคังอธิปไตย อุปัตวาวินาศสันตุสทาโสถีภวันตุเม อิมินาบุญญกรรมเมนะนิพพานันตะภวาภเว ทริทิยังจะมาโหตุนันทิติปฏิสเนอเนกาพินิหารัญจะสันนีอาภาสโมสรัง สุราทิจะมหาเตชังรัตโตจันทาพระโสภนัน ตีติ